ก็มีประเด็นที่อยากจะถามท่านพระเดชพระคุณอีก อย่างเช่น ประเด็นหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงกันมากนะครับ ในคำของศาสนาพุทธอยู่สองคำที่คนมาใช้อ้างกันบ่อยนะฮะก็คือคำแรกก็คือว่าทางสายกลาง
ครับ
อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าไม่ยึดติด
ครับ
นะครับ ก็สองคำนี้มีคนมาใช้เป็นข้ออ้างเยอะแยะเลย สมมติว่าจะไม่ทำอย่างนี้หมออ้างว่าผมคิดว่าไม่ใช่เนี่ยทางสายกลางน่าจะอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องทำอย่างนั้นหรือไม่ต้องทำนี้เพราะเราเลือกทางสายกลาง อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งอย่างเช่นศาสนาพุทธบอกว่าหลักของศาสนาพุทธเนี่ยบอกว่าศาสนาพุทธเคยบอกว่าไม่ยึดติด เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ยึดติดอ่ะ ผมไม่ยึดติดถึงแม้ว่าจะเป็นหลักธรรมบางอย่าง ก็เป็นข้ออ้างว่าไม่ยึดติด นี้เรามีวิธีจะอธิบายไอ้หลักสองตัวนี้ยังไงเพื่อความกระจ่างครับคำว่ายึดติดกับทางสายกลางเนี่ยครับ
อันนี้พูดอยู่เสมอพูดบ่อยทุกรุ่นเลยเรื่องยึดติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าใช้กันไขว้เขวมากก็วันนี้ก็พูดทวนอีกนิดหน่อย เอาเรื่องไหนก่อนเรื่องทางสายกลางหรือไง ทางสายกลางนี่ ทางสายกลางไม่ใช่หมายความว่ากลางระหว่างสองฝ่าย กลางหมายความว่าอยู่ที่ความถูกต้อง ความเป็นกลางอยู่ที่ความถูกต้อง เมื่องั้นอย่างนี้ก็ยกตัวอย่างบ่อยแล้วถ้างั้นสายกลางอยู่ระหว่างสองฝ่ายก็คนหนึ่งกินเหล้าวันละ10 แก้วอีกคนหนึ่ง กินเหล้าวันละแก้วท่านก็กิน5 แก้วสิ ทางสายกลางแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้ ไว้เป็นข้ออ้างดีเหมือนกัน ทางสายกลางนี่แหละกลางระหว่างสองฝ่ายเป็นอย่างเงี้ยแบบกินเหล้า5 แก้ว ทางสายกลางที่ถูกคือเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไงฮะ ก็คือว่าทางแห่งความพอดีที่จะนำไปสู่จุดหมายได้นะ พอดีที่จะนำไปสู่จุดหมายก็ไอ้สิ่งที่ตัวตัดสินขั้นที่หนึ่งก็คือตัวจุดหมาย แต่ว่าไอ้จุดหมายเน้นตอนนี้เรายังไม่ไปถึงเราจะเอาอะไรมาตัดสินก็คือองค์ประกอบที่พอดีที่จะให้ถึงจุดหมายนั้นเป็นตัวตัดสิน ถูกไหมความพอดี ทีนี้อ้าว อุปมาเหมือนอย่างกันเนี่ย มันมีเป้าอยู่เนี่ย นะแล้วก็ท่านมายิงสมัยโบราณก็ยิงลูกศร สมัยปัจจุบันก็ยิงปืน ก็มีเป้าอยู่เนี่ยมันมีเป้าก็ต้องมีศูนย์กลางถูกไหมไอ้จุดนั่นแหละ จุดที่ยิงเป็นเป้าหมายเนี่ย จะเขียนเป็นศูนย์กลางหรือไม่เป็นศูนย์กลางก็คือเป็นจุดเป้า เมื่อคนมายิงไปเนี่ยนะไอ้จุดเนี้ยจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางเองเชื่อไหม เพราะว่าไอ้ลูกไหนลูกศรดอกไหนมันไม่ถูกมันก็ออกข้างหมดถูกไหม และไอ้ที่ถูกก็คือกลาง <laughs> มันเป็นเอง ดังนั้นกลางเนี่ยมีจุดเดียว คือจุดที่ถูกนอกนั้นเนี่ยเอียงข้างหมด ถูกไหมฮะ นี่คือเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือทางที่ตรงจุดหมาย แล้วพอดีที่จะนำไปสู่จุดหมายก็ท่านจึงบอกองค์แห่งมรรค8ประการมันพอดีให้ถึงจุดหมายจึงเรียกว่าทางสายกลาง ก็คือทางที่พอดีจะนำไปสู่จุดหมาย เข้าใจยัง ตัวตัดสินขั้นที่หนึ่งก็คือตัวจุดหมาย ความเป็นกลางอยู่ที่ความถูกต้อง ถ้ามันไม่มีจุดหมายมันก็วัดกันด้วยไอ้สองฝ่ายเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเองทีนี้กลายเป็นว่าทางสายกลางแบบนั้นนี่เป็นทางสายกลางที่แย่ที่สุดคือไร้หลักไม่มีจุดหมาย พวกที่ไม่ใช่สายกลางเขายังรู้ว่าเขาจะเอาอะไร ใช่ไหม ส่วนไอ้พวกสายกลางนี่ไม่มีเป้าไม่มีหลักเลยแล้วคอยรอฟังไอ้สองพวกนี้ ไอ้พวกนี้อยู่ทางนี้พวกนี้อยู่ทางนี้เราก็กลางระหว่างสองอัน ตัวเองไม่มีหลักเลยเป็นคนหลักลอยที่สุด ทางสายกลางแบบนั้นคือคนที่หลักลอยเลื่อนลอยที่สุดในโลก ก็แย่สิไม่ได้เรื่องในราวเลย นั้นทางสายกลางที่แท้ก็คือทางสายกลางที่เรามุ่งสู่จุดหมายอะไรแล้วทางนั้นมันพอดีให้ไปถึงจุดหมาย อันนั้นท่านจึงเรียกว่าพอดีไง จึงมีคำว่าสมดุลสมตาอะไรต่ออะไรพวกนี้ความพอดีต่างๆเข้าใจนะเอานะคราวนี้อย่าให้พลาดนะทางสายกลางทางแห่งความพอดีที่บรรลุจุดหมาย จึงเรียกว่ามัชฌิมาแล้วคำว่ามัชฌิมาไปตรงกับคำว่าสมดุลสมตาอะไรต่ออะไรพวกนี้ อ้าวทีนี้ก็มาเรื่องยึดติดถือมั่น ก็มีแง่พิจารณาหลายอย่าง ก็ว่ากันไปเป็นแง่ๆหนึ่ง ไอ้ความไม่ยึดมั่นที่แท้เอาหลักใหญ่ก่อนนะ ความไม่ยึดมั่นที่แท้เนี่ย มันเกิดจากปัญญาที่รู้ถึงความจริงของสิ่งนั้นๆแล้ว พอใจรู้ความจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปยึดเพราะมันรู้แล้ว แล้วจิตมันเป็นอิสระ คือไอ้ตัวเป็นอิสระเนี่ยจิตมันไม่ได้เป็นอิสระได้เอง จิตจะเป็นอิสระได้ด้วยปัญญานะ ไม่งั้นจิตมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละ อ้าว สมมติว่าอันนี้ยกตัวอย่างมีคนเอาทองมา เอาละเอาคนปุถุชนเนี่ยยังมีความโลภอยู่ นายขอเอาทองมาให้นายกอ บอกเนี่ยแหมผมขายถูกที่จริงมันบาทหนึ่งมันต้องเป็นหมื่นนะเดี๋ยวนี้ผมจะขายให้ท่านบาทละ500นั่น ตอนนี้ก็โลภอยากได้ใช่ไหม ตาลุกเป็นไฟเลยตอนนี้จิตยึดเลยใช่ไหมอยากจะได้ยึดเลยโอ้ต้องเอาให้ได้แล้วเนี่ยไอ้ทองกี่ช่างเนี่ย บาทละแค่500เนี่ย ต้องเอาให้ได้ตอนนี้ยึดติดถือมั่นต้องเอาให้ได้แล้วหาทางต้องหาเงินให้ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือจิตมันติดแล้ว พอเกิดปัญญารู้นะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไอ้นี่มันทองเก พอรู้ว่าทองเก๊เนี่ยนะจิตท่านจะต้องไปถอนยึดไหม จะต้องไปพยายามไม่ยึดไหม ไม่ต้องหรอกมันหลุดเองเลยจริงไหม เข้าใจไหมฮะ ปัญญาเนี่ยเป็นตัวทำให้จิตหลุดพ้น ทีนี้มนุษย์ปุถุชนเนี่ยเรามีไอ้ความโลภมีโทสะมีโมหะอยู่ไอ้โลภะโทสะโมหะก็ทำให้เรายึดกับสิ่งต่างๆว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสนองความอยากความต้องการ เกิดวันใดวันหนึ่งเรารู้สภาวะธรรมนี่ที่ท่านสอนให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือให้รู้ภาวะที่เป็นจริง พอรู้ความจริงชัดเจนเนี่ยจิตมันหลุดเองถูกไหม เหมือนการรู้ของเกเนี่ยพอรู้ว่าไอ้นี่แหมเราอยากก็ได้มานักหนาที่จริงมันไม่มีสาระอะไรเลย พอรู้ว่าไม่มีสาระปั๊บเนี่ยจิตมันไม่ต้องไปปลดเปลื้องมันหรอกมันหลุดเองจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นไอ้จิตที่ว่ามันไม่ยึดมั่นเนี่ย ที่แท้เนี่ยต้องเป็นไปเองด้วยปัญญา ท่านจึงสอนให้พัฒนาปัญญาให้เจริญวิปัสสนาเพื่อจะรู้แจ้งสภาวะธรรมเห็นความจริงของสิ่งนั้น ว่ามันไม่น่ายึดไม่น่าเอาหรอกมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดกันในบัดนี้ ถ้ารู้จริงเมื่อไหร่มันหลุดเอง เอาเลยนะครับเป็นว่าจิตเป็นอิสระด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งความจริงเข้าถึงสภาวะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จะมา บอกว่าไม่ยึดมั่นไม่ยึดมั่น เอาละทีนี้มาถึงขั้นที่สองอันนี้ได้ตัวหลักการก่อนนะ เอาทีนี้ก็มาขั้นที่สอง คนทั่วไป ก็ยังไม่ถึงภาวะนี้จิตมันยังมีปัญญาไม่พอ มันก็ยังยึดมั่นอยู่มันก็ยังอยากได้อยู่แต่ท่านสอนว่าความอยากความยึดมั่นไม่ดีมีโทษทำให้เป็นทุกข์ในส่วนตัวทำให้แย่งชิงกันเกิดปัญหาเดือดร้อนอะไรต่ออะไรเบียดเบียนกันเราก็เห็นด้วยว่าความยึดมั่นเนี่ยไม่ดีนะ ตอนนี้เราเห็นด้วยด้วยเหตุผลนะ ใช่ไหมแต่ว่าปัญญาเรายังไม่ถึงสภาวะที่เห็นในความไม่มีสาระอะไรหรอกอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ยังไม่เห็น แต่ว่ารู้เข้าใจในเหตุผล ใช่ไหมท่านว่าไม่เที่ยงมันก็จริงไม่เที่ยงแต่ว่าจิตมันก็ยังไม่ได้เข้าถึงสภาวะนั้นปัญญาที่จะทำให้จิตเป็นอิสระยังไม่มี แต่เรารู้ด้วยเหตุผลเท่าที่คิดได้ว่าจริงของท่าน ก็เลยเราก็เห็นด้วยว่าไม่ควรยึดมั่น แต่ที่จริงนั้นจิตยังยึดอยู่ เราก็บอกไม่ยึดมั่นทีนี้ก็มาแล้วฉันจะปฏิบัติไม่ยึดมั่นตอนนี้ ไอ้การไม่ยึดมั่นของเราเนี่ย เป็นการยึดของเราในความไม่ยึดมั่น ก็จึงบอกว่า ปฏิบัติด้วยความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น คือเอาความไม่ยึดมั่น มาเป็นเป้าหมายแล้วก็มายึดความไม่ยึดมั่นอีกที เป็นความยึดมั่นซ้อนสองชั้น นั้นปุถุชนนั้นจะปฏิบัติความไม่ยึดมั่นได้เพียงได้ความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติไม่ดีจะเป็นความยึดมั่นซ้อนสองชั้น แล้วกลับเป็นอันตราย โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเราไม่ใช่บ้านของเราช่างมันเป็นไงไม่ต้องยุ่งไม่ต้องไปใส่กุญแจใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ลูกเมียเรา ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยึดมั่น เลยตกลงไปไง เสียหายเลยใช่ไหมอันนี้คือความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ก็ต้องปฏิบัติไปตามเหตุผล แม้ท่านที่ไม่ยึดมั่นนั้นก็ท่านก็ไม่ยึดมั่นในปัญญาเป็นอิสระ แล้วในทางปฏิบัติท่านก็รู้ว่าอ๋ออันนี้เราทำด้วยเหตุผลก็ทำไปตามเหตุผล แต่คนที่ ทำด้วยความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นเนี่ยจะเสียด้านเหตุผลปฏิบัติผิดไปเลย เพราะเอาความไม่ยึดมั่นมายึดเข้าไว้เข้าใจนะฮะ เอาละทีนี้ก็คือว่า มันสุดฝ่ายดีกับสุดฝ่ายไม่ดี สุดฝ่ายดีก็คือบรรลุจุดหมายว่ามีปัญญารู้แจ้งเห็นสภาวะไม่ยึดมั่นจริงๆด้วยปัญญาทำให้จิตหลุดพ้น สองก็คือคนที่ยังไม่ได้หลุดพ้นเลยแต่ไปเห็นดีเห็นงามในเรื่องความไม่ยึดมั่นและเอาความไม่ยึดมั่นนั้นมายึดไว้นะ แล้วถ้าไม่ได้ระวังตัวก็เลยกลายเป็นหลงและปฏิบัติผิดพลาดทำให้เกิดความเสียหายเป็นสุดโต่งที่ไม่ดีเสียสุดข้างเสีย นี้วิธีปฏิบัติสำหรับปุถุชนที่พอดี ก็คือว่ารู้ว่าเรายังไม่ได้มีจิตหลุดพ้นเป็นอิสระจริงเรายังปฏิบัติอยู่ ในการปฏิบัติของเราก็คือเราฝึกตนเองเรารู้ว่าความยึดมั่นนั้นไม่ดีหรอก นะสิ่งทั้งหลายมันมีสภาวะของมันมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้นมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากของเราหรอก เราไปยึดมันก็ไม่ได้อะไรเราก็บีบคั้นจิตใจของเรา สิ่งทั้งหลายมันไม่เป็นไปตามความอยากความปรารถนาของเราแต่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราจะต้องรู้ตามเป็นจริงอย่างนี้เพราะฉะนั้นยึดมั่นไปไม่มีประโยชน์เราต้องปฏิบัติไปตามเหตุปัจจัยได้ปัญญา สำหรับมนุษย์ปุถุชนก็ทำได้แค่นี้ก็ดี เพราะนั้นเราก็ฝึกตนในการที่จะไม่ยึดมั่น เอาละมาจับได้ที่นี่ เป็นปุถุชนเมื่อรู้ว่าความยึดมั่นไม่ดี ควรปฏิบัติให้ถึงความไม่ยึดมั่น เราก็ฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น ฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น อย่าไปขึ้นมาก็ฉันไม่ยึดมั่นก็ไปเลยเข้าใจไหมฮะ ควรฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น จับได้ยังนะอ้าว แปลว่าเราปฏิบัติให้พอดีก็คือฝึกความไม่ยึดมั่นถ้าอย่างนี้ไม่เสียหาย พัฒนาปัญญาให้เจริญวิปัสสนาเพื่อจะรู้แจ้งสภาวะธรรมเห็นความจริงของสิ่งนั้น ก็มีความตระหนักแล้วก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควร